สายมูแห่ไหว้ท้าวเวสองค์ดำอายุราวห้าสิบปีเชื่อให้โชคแก้บนด้วยหัวหมูห้าร้อยหัว ไก่ต้ม หนึ่งพัน ตัว หลังเจ้าของเดิมประมูลมาไว้ที่บ้าน แล้วเจอเรื่องลี้ลับจนต้องนำมาถวายหลวงปู่ศิลา เล่าให้ฟัง ก่อนจะไปรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ พระครูประหลัดพุสิทธิ์สิริปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณที่นำมาไว้บริเวณพระธาตุเจดีย์หมื่นหิน วชิรโสพลญาณทางทิศเหนือที่กำลังก่อสร้าง ตอนนี้มีชาวบ้านเข้ามากราบไหว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งท้าวเวสสุวรรณองค์ดังกล่าวมีอายุราวห้าสิบปี มีลูกศิษย์นำมามอบให้หลวงปู่ศิลา สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณมีสีดำทอง หล่อด้วยโลหะ หลวงปู่ตั้งชื่อให้ว่าปู่เวสองค์ดำวัดพระธาตุหมื่นหินชาวบ้านที่มากราบไหว้ หลายคนเดินทางกลับมาเพื่อแก้บนเช่นหัวหมูห้าร้อยหัว ไก่ต้ม หนึ่งพัน ตัว ไข่ไก่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟอง เมื่อถวายเสร็จแจกจ่ายชาวบ้านทั้งหมดเพื่อเป็นมหาทานซึ่งคนที่มาขอพรส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการงานโชคลาภค้าขายเจรจาติดต่อซื้อขาย ตอนนี้มีคนที่เดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณเกือบทุกวันเลยนะครับเดิมเจ้าของท้าวเวสสุวรรณองค์ดังกล่าวได้ประมูลมาจากรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ดำเนินกิจการอยู่ริมทะเลในจังหวัดแห่งหนึ่ง และนำมาไว้ที่บ้านซึ่งระหว่างนั้นก็มีช่างที่เข้ามาต่อเติมบ้าน บรรดาช่างต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามักเห็นคนเดินและเข้ามาปลุก โดยมีผิวกายสีดำ ทำให้ต้องเปลี่ยนช่างที่มาปรับปรุงบ้านหลายครั้ง สุดท้ายเจ้าของบ้านตัดสินใจนำมาถวายไว้ที่วัดพอนำท้าวเวสสุวรรณมาไว้ที่วัดช่วงแรกบรรดากู้ภัยที่จะเดินทางมาที่วัดช่วงกลางคืนก็จะเห็นมีคนนั่งอยู่บนกุฏิ ซึ่งตอนแรกก็นึกว่าเป็นโจรเลยวิ่งไปเปิดไฟเพื่อตามจับแต่ก็ไม่เจอแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเจ้าของเดิมเมื่อนำมาถวายวัดแล้ว กิจการส่วนตัวก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ซึ่งหลังจากนำมาไว้ที่วัด หลวงปู่ได้มีพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดให้มาสถิตในองค์ดังกล่าว ส่วนการสร้างพระธาตุเจดีย์หมื่นหินวชิรโสพลญาณเป็นดำริของหลวงปู่ศิลาโดยก่อนการก่อสร้าง บรรดาลูกศิษย์ก็มีการถกเถียงกันถึงการนำศิลปะที่จะมาสร้างโดยบางส่วนก็อยากให้เป็นตามแบบพระธาตุพนม และศิลปะแบบฝั่งลาวจนสุดท้ายหลวงปู่ได้ตัดสินให้สร้างตามแบบศิลปะล้านช้าง จึงได้ไปถอดแบบมาจากพระธาตุหริภุญชัยซึ่งหลวงปู่เคยปรารภไว้ถึงนี้มีความผูกพันกับพญานาคทางภาคเหนือโดยตอนนี้องค์พระธาตุก่อสร้างแล้วเสร็จเฉพาะภายนอก เหลือเพียงการตกแต่งภายใน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ